หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีชาว FC Mobile ครับ วันนี้อยู่กับผม Rewwy นะ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม FC Mobile นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ rudi voller นะ นั่นก็คือกองหน้าทีมชาติเยอรมันของเรานั่นเอง ตัวนี้จะเป็นส่วนของปี ragnarok นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ถามว่าสับพุ่งไหม ผมรู้สึกว่าสับอ่ะมันก็ค่อนข้างจะเร็วนะ แต่ว่าถ้าได้วิ่งยาวๆเนี่ยยังไง Voller ก็แบบค่อนข้างจะวิ่งดีมากๆนะครับ เท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า เท้าซ้าย สี่ ปั่นนอกกรอบเนี่ยไม่ค่อยจะเด็ดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นยิงไซก้อยเนี่ยหรือว่ายิงยัดเท้าซ้ายเนี่ยผมมองว่าโอเคอยู่ เท้าขวาก็คือการันตีว่าเข้าแน่ๆครับ แต่ rudi voller เนี่ยผมรู้สึกว่า power shot ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อีกอย่างคือ overall ตัวนี้มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ถามว่าเก่งไหม ผมรู้สึกว่าผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ นะ เพราะว่าตัวนี้ความเร็วมันมีจริง แต่ว่าข้อเสียคือมันลงค่อนข้างจะต่ำนะ จบสกอร์ก็ดีครับ แต่ว่าจังหวะพลิกตัวอะไรยังค่อนข้างจะช้านะ ถ้าเทียบกับยูเซบิโอ โยฮันคราฟหรือโดอ้วนกับโดหล่อนะ คือช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การส่งบอลถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลอาจจะสูงจริง แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกครับ พลิกตัวช้า แล้วฟาวเลอร์เนี่ยแข็งไหม ก็รู้สึกว่าแข็งบ้างเป็นบางจังหวะครับ แต่ถ้าโดนชน hard tackle หนักๆเนี่ยก็ล้มได้นะครับ stamina ห้าดาว แต่ผมรู้สึกว่าเล่นจริงอ่ะเหมือน สี่ ดาวครึ่งนะ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยไวอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบ นาทีก็เหนื่อยแล้ว เนื่องจากว่าตัวมันลงค่อนข้างจะต่ำนะ skill move สี่ ดาวนะครับ แล้วก็การอัพ skill จะเป็นสายฟ้า สาม แล้วก็วิ่ง หนึ่ง แล้วก็ยิง หนึ่ง นะ เดี๋ยวไปดูค่าพลังภายในแบบรวดเร็วกันเลยนะครับ ค่าพลังภายในเนี่ยความเร็วไม่หลอกนะ แต่ speed ปลายเนี่ยจ๋ามากๆ แล้วก็การจบสกอร์ต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคนะ ยกเว้นเท้าซ้ายนอกกรอบนะ เหมือนที่กล่าวไปเลย แล้วก็การเลี้ยงบอลอ่ะ ผมว่าบอลอ่ะติดเท้าไหมตอนจังหวะใช้ skill roulette กับ lane change ถือว่าโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันนะ พลังแฝงเนี่ยก็เป็น skill ติดตัวคือตอกส้นนะ ถามว่าตอกส้นดีไหม ผมรู้สึกว่าตอกส้นเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับ หมุนตัวเอาหรือว่าสับแล้ววิ่งฉีกเอาน่าจะดีกว่านะ แล้วก็ยิงปั่นโค้งดีกับ power header โหม่งแรงนะ work rate เป็นบุกสูงตั้งรับปานกลางนะครับ แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกเลยว่าตอนเล่นจริงเนี่ยมันเหมือนสูงสูงมากกว่านะ เดี๋ยวไปดูราคาตอนนี้นะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะ ถามว่าคุ้มไหม ผมก็มองว่าคุ้มนะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้ skill กันก่อนดีกว่านะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูวอลเลอร์สับพุ่งกันก่อนเลยดีกว่ามา เนี่ยจังหวะนี้ครับ สับเนี่ยจังหวะแรกมันไม่พุ่งนะ แต่ว่า speed ปลายเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะ ให้อารมณ์แบบว่าตอเลสนะครับ แล้วต่อไปนะเดี๋ยวผมจะตอกส้นให้ดูนะ มา วอลเลอร์ตอกส้น ตอกดิ ลูกก็นี่มาตอกเห็นไหม ผมรู้สึกว่าตอกเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ได้เร่ง speed ต้นหรือระเบิด speed ต้นได้ดีเท่ากับสับนะครับ ก็แนะนำให้ใช้สับดีกว่านะ แล้วต่อไปก็คือ skill roulette นะครับ roulette ของวอลเลอร์เนี่ยถือว่าโอเคนะ เห็นว่าหมุนปุ๊บวิ่งไปเลยเนี่ย อ่ะจับบอลก็โอเคเนี่ยวิ่งวิ่งก็ค่อนข้างจะไวนะ เดี๋ยว lane change หน้ากรอบเนี่ยก็โอเคครับ ค่อนข้างจะรวดเร็วพลิ้วอยู่นะ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวเลยเหมือนที่ผมบอกคือพลิกตัวช้านะ เดี๋ยวผมพลิกตัวให้ดูนะ เห็นไหมจังหวะพลิกตัวเนี่ยค่อนข้างจะช้าครับ เล่นในเกมจริงเนี่ยมันมันไม่ได้พลิ้วขนาดแบบพวกแบบจอร์จเบสนะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ มาจอร์จเบสพลิกตัวนะ เห็นไหมจอร์จเบสพลิกตัวเนี่ยค่อนข้างจะพลิ้วกว่า ใช่ครับ มันมันเทียบกันยากเพราะว่าตัวนี้เป็นปีกตัวนั้นเป็นกองหน้านะ แต่ผมรู้สึกว่าวอลเลอร์เนี่ยบอลอนาล็อกเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ถ้า skill จังหวะเดียวจังหวะสุดท้ายเหมือนบาสเทนเนี่ยโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ
มาดูช็อตทำประตูเล็กๆน้อยๆจาก rudi voller ก่อนเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือถ้าเราอ่ะเป็นจังหวะเกมสวนอะไรอย่างนี้แล้วมีจังหวะให้มันวิ่งมีเวลาให้มันวิ่งอ่ะมันค่อนข้างจะหาช่องดีนะ แต่ว่าถ้าว่าเราต้องสวนไวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างจะลงต่ำนะครับ แล้วอยากบอกว่าวอลเลอร์มันดีตรงนึงคือตัวมันอ่ะพอมี speed พอตัวนะสำหรับการวิ่งหนี ซี บี นะ แต่ถ้า แอล บี อาร์ บี เนี่ยบางทีมันก็ต้องดูอีกทีว่ามันวิ่งหนีได้ไหมแต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมรู้สึกมันหนีไม่ค่อยได้นะครับ แล้วเรื่องการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษอะผมรู้สึกว่าวอลเลอร์ทำได้ดีมากๆนะ เป็นตัวที่ยิงปั่นคมมากแล้วก็รู้สึกว่ายิงโอเคเลยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเท้าซ้ายนอกกรอบอะผมมองว่ามันยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะ แต่ยังไงถ้าเข้าขวาก็เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มเกมนะ ผมจะมาในแผนของ สี่ สอง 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 นะ ก็เป็นแผนที่วอลเลอร์เล่นหน้าคู่นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยแทบจะหายไปจากเกมเลยนะ ยิ่งเอาไปเล่น false nine ยิ่งหายเลยครับ เพราะว่าตัวมันอะโดยปกติแล้วลงต่ำอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบหน้าคู่เนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนตัวเชื่อมเกมและตัวพาบอลขึ้นไปข้างบนหรือว่าวิ่งฉีกออกข้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสังเกตจากตอนนี้นะครับ คือตัวเนี้ยเราอ่ะไม่ใช่เป็นการสวนกลับนะ จะเป็นการเซตเกมขึ้นไปหรือพาบอลขึ้นไปนะ จะเห็นไหมครับว่าวอลเลอร์เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ากรอบเลยเนี่ยดู มันเป็นตัวที่หาช่องดีนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราสวนกลับอ่ะหรือเราแย่งบอลจากแดนเราได้อะวอลเลอร์มันจะค่อนข้างอยู่ต่ำมากๆนะ ผมเน้นนะต่ำมากๆเลยนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวไปดู speed ของวอลเลอร์กันนะว่าเล่นในเกมจริงๆแล้ววอลเลอร์โหดแค่ไหนนะครับ จังหวะนี้ครับส่งบอลมาให้ rudi voller จังหวะนี้พลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็ตอกแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ คือเห็นไหมว่าจังหวะนี้คือมันวิ่งหนีกองหลังได้จริงๆครับ แต่ถ้าเป็นแบ็คเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ จังหวะนี้หักเข้ามาแล้วก็ยิงกดไปเลยนะครับ ไม่ติดไซก้อยไม่ติดปั่นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงแรงยิงคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็สองประตูต่อศูนย์นะครับ ยิงขึ้นนำโดย rudi voller ไปถึงสองลูกเลยนะ จังหวะนี้ครับเปเล่พลิกหนึ่งจังหวะส่งมา มีตัววิ่งทำทางแล้วก็ยกมาจังหวะนี้ ไม่ใช่ลูกเคลียร์เปิดครับพอรับได้ จังหวะนี้ยูเซบิโอเอาลงแล้วก็โดนวิดีแท็กเกิลนี่ครับจังหวะนี้เห็นไหมว่า rudi voller อยู่กลางสนามเลยครับ คือไม่ห้อยเหมือนบิกกี้นะ แต่แบบลงมาถึงกลางสนามนะ แล้วตัวมันถามว่ากับ position ดีไหมเห็นไหมครับว่าสังเกตว่าผมไม่ได้กดให้มันเข้าเป็นตัวประกบที่สองนะ แต่ตัวมันค่อนข้างจะแบบบีบๆวิ่งๆไล่บอลนะ ซึ่งแบบมันไม่ได้เข้าบอลอะแต่มันแค่แบบวิ่งวิ่งโซนเขารอบๆนะ ตอนนี้ครับวอลเลอร์สกัดได้แต่บอลยังอยู่ที่ทางเขาฮาคิมิส่งมาให้ชาลตันชาลตันมาที่กุลีครับ กุลิตแทงมาจังหวะนี้ยูเซบิโอยกมาอีกหนึ่งจังหวะสวยๆแต่กระโดดไม่โดนสักคน จังหวะนี้ก็เป็นเกมส่งเราดูวอลเลอร์นะวอลเลอร์อยู่ไหนวอลเลอร์อยู่ตรงกลางเลยดูเห็นไหมเพิ่งวิ่งทำทางขึ้นมานะครับคือถ้าจังหวะสวนผมดูว่า rudi voller ทำได้ไม่ดีเท่าแบบพวกตอเลสหรือเอโต้นะคือตัวอื่นๆเนี่ยมันอาจจะสวนดีกว่านี้นะแล้วก็ผมได้ทำการเอามันไปยืนลองคู่ตัวอื่นแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นตัวที่มี playmaker เช่นโยฮันคลัฟหรือตัวอื่นนะมันก็ยังยืนต่ำเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเกมครึ่งหลังนะครับตอนนี้เรานำอยู่ สองศูนย์ นะแต่ในเกมฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เซอร์บอบบี้ชาลตันปะไม่ใช่ชาลตันวิ่งไปแล้วบี้ใครนะตอนนี้บอลยังอยู่ที่ชาลตันครับตอนนี้เขาเก็บบอลได้แล้วพลิกกลับมาข้างบนโล่งไหลมาสวยๆยูเซบิโอโดนวิดิกเข้าบอลอีกแล้ววิดิกมาที่เวล่าเวล่ามาที่กุลิตแล้วก็ไหลมาให้โรนัลโดโรนัลโดเล่นสั้นกับโยฮันครับแล้วมาที่วอลเลอร์ที่วอลเลอร์ทำไงวอลเลอร์ต่อครับแต่โดนบังสามคนถ้าตอกผ่านนี่ก็เวอร์เลยนะครับถ้าตอกผ่านเนี่ยคือใช้ยาวๆยันเกมปิดเลยนะตอนนี้ครับยูเซบิโอยูเซบิโอพลิกหนึ่งจังหวะหาตัวจ่ายมาที่กุลิตสวยๆครับกุลิตพลิกหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายเข้ามาที่โรนัลโดอาร์ไนแล้วก็ปั่นติดกุลิตแต่บอลยังอยู่ที่เขาแล้วก็หวดเข้าเต็มๆปีเตอร์เช็คบอกลูกนี้ถ้าเซฟได้ก็เวอร์แล้วครับค่าตัวคงสองร้อยล้านนะครับก็มีการเปลี่ยนตัวสำรองเกิดขึ้นนะครับ กลับมาที่เกมอีกครั้งนะครับ กุลิต ไปที่คาร์ลอส ซาเบโตคาร์ลอส ซาเบโตจะพาบอลขึ้นจากด้านข้างแต่ไม่ได้ครับมาที่อาร์ไนอาร์ไนมาที่วอลเลอร์แต่ติดเปเล่นะครับตอนนี้ครับเป็นเกมส่งของครับฟานบาเทมาที่เน็ตเวทเน็ตเวททำไงเน็ตเวทไปเนี่ยใช่ไหมเน็ตเวทยกคนนี้ยกบอลบ่อยมากแต่ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าแบบมีโอกาสยกบ่อยมากๆเลยครับวอลเลอร์พลิกตัวจากรูเลตแต่ไม่ผ่านบลองนะบลองเนี่ยลากไปทั้งตัวเลยนะครับเห็นไหมก็แบบมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีจังหวะลูกดื้อเห็นบ้างนะแต่จากแบบไฮไลท์อะไรเงี้ยตอนนี้มีจังหวะคลุกคลิกนะเอาจังหวะนี้ทำไงบาสเทนมาอย่างนี้ก็สวยดีครับเข้าล็อกเขาเต็มๆเลยครับโอ้โห แปดสิบนาทีโดนตีเสมอให้ตายเลยครับเวลาครับเวลาวอลเลอร์วิ่งขึ้นไปแล้วเวลามาที่กุลิตแล้วกุลิตทำไงจังหวะนี้กุลิตมองตัวจ่ายหาส่งมาให้วอลเลอร์ครับวอลเลอร์ตอกผ่านไปโดนเบียดหนึ่งจังหวะไม่ฟาวด้วยนะตอนนี้ยังไงครับเป็นห้านาทีสุดท้ายของเกมนี้ครับต้องมีการตัดบอลให้ได้ตอนนี้จังหวะสวนของเราจังหวะสุดท้ายครับเพท้ายวอลเลอร์หาช่องดีมากแล้วก็มาอย่างนี้ลงโลกครับแล้วก็หวดข้อล่อเต็มแข้งเป็นประตูที่สามของ rudi voller ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่หาช่องดีนะคือคือถ้าสวนแบบเราตัดบอลได้มันโอเคแต่ว่าถ้าแบบอยู่ในแดนเราแล้วเราแบบแย่งบอลหรือเราเคลียร์อะไรเงี้ยวอลเลอร์มันจะไม่อยู่ข้างหน้าคือน้อยครั้งมากๆนะครับ
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว rudi voller นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะ แต่มันก็แล้วแต่คนเล่นจริงๆอ่ะก็คือให้อารมณ์แบบตอเลสเลยนะ แต่ถามว่าสำหรับผมผมเล่นไหมผมมองว่าไปใช้ตัวเท้า ห้าห้า เนี่ย มันค่อนข้างจะชัวร์กว่าครับในกรอบนะ แต่ถามว่าเรื่องลากบอลไปจากกลางสนามเนี่ย พวกสับพุ่งตอกอะไรอย่างนี้หรือว่ารูเล็ตอะไรเงี้ย rudi voller ถือว่าทำได้ดีครับ เป็นตัวเชื่อมเกมได้ดีสำหรับตัวหน้าคู่นะ ก็ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยผมมองว่าไปตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะ เนี่ยร้านเติมเกมดีๆเนี่ย เติมไวปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ